เดินงานอีเวนต์
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในงาน Motorshow2021 นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ GWM ค่ายรถจากประเทศจีนนะครับ ที่มาเปิดตัวในงาน Motorshow ครั้งนี้นะครับผม โดยเน้นรถ EV นะครับ คือรถไฟฟ้าประหยัดพลังงานนั่นเอง เอามาบุกตลาดเมืองไทยเลย ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่แหละครับ นั้นคุณผู้ชมกับผมไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เขาจะเอาอะไรมาโชว์กันบ้าง ไปดูกันเลยครับ และที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ในขณะนี้นะครับ คือรถกระบะ POER EV ตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นพวงมาลัยขวาแล้ว ว้าว ปกตินะครับรถจีนจะเป็นแบบว่าพวงมาลัยซ้ายใช่ไหมมาดูกันว่าเจ้ากระบะ POER ตัวนี้มีอะไรกันบ้าง ขึ้นชื่อว่าเป็นรถ EV นะครับ แน่นอนก็ต้องเป็นเกียร์ออโต้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลัง ด้านในดีไซน์แบบสวยงามมากนะครับ เบาะเล่นสีแบบรถยุโรปทำให้ดู luxury แบบสุดๆ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมขี่ไปประจนภัยนะครับ ยืนขึ้นสูดอากาศได้เลย POER EV ตัวนี้นะครับ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 375 กิโลเมตร เวลาในการชาร์จไฟบ้านนะครับ 6-8 ชั่วโมง ถ้าเป็นปั๊มชาร์จนะครับ จะอยู่ที่ 30-45 นาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายคนสงสัยใช่ไหมครับ ราคามันจะเท่าไหร่ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ แต่ทางค่ายยังไม่บอกมานะครับ เพียงแค่เอามาโชว์เรียกน้ำย่อยเฉยๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูลูกเล่น POER EV ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายของกระบะเปิดออกมาจะมีกระไดซ่อนอยู่ครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ มีระบบซอฟต์แรงด้วย เมื่อเปิดออกมานะครับ ไม่ต้องคอยเอามือมาลองนะครับ สามารถปล่อยได้เลย และผมจะขึ้นไปทดสอบความแข็งแรงนะครับผม ตัวผมเนี่ยหนักประมาณ 76 กิโลกรัม เดินขึ้นไปแบบชิวๆเลยทีเดียว เอาละครับคุณผู้ชมจบจากรถกระบะ POER EV ไปแล้วนะครับ เราจะมาดู SUV ของค่าย Great Wall Motor กันบ้าง ตัวนี้นะครับ Haval H6 ในรหัส HEV ที่เป็นรุ่นขายดีอันดับหนึ่งในประเทศจีนในตระกูลรถ SUV Haval H6 ตัวนี้นะครับเป็นรถไฮบริดเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแน่นอนนะครับว่าเทคโนโลยีจัดเต็มเซ็นเซอร์รอบคันนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังไฟท้ายสวยมากนะครับเป็นแนวยาว ภายในนะครับตกแต่งสวยงามมีหลังคาสลูปนะครับเบาะหนัง two-tone เรียบหรูห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะครับและเรื่องเทคโนโลยีนะครับสามารถสั่งงานด้วยภาษาไทยมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนเมื่อขับใกล้มากเกินไประบบช่วยลดความเร็วตอนเข้าโค้ง คือฟังก์ชันมันเยอะจัดๆนะครับเอาหลักๆประมาณนี้แล้วกัน อยากรู้เรื่องราคาแล้วใช่ไหมครับผมคาดว่าจะเปิดตัวราวๆ 1.2 ถึง 1.3 ล้านบาทและนี่แหละครับ Haval H6 SUV Hybrid ที่จะเอามาฟาดตลาด SUV ในประเทศไทย
อันนี้คือแบบทาสแมวของโลกนะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ออกแบบตอบโจทย์คนรักแมว
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือเจ้า Ora Black Cat รถไฟฟ้า 100% ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเจ้า Ora Black Cat ตัวนี้นะครับเล็กมากๆเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับขับไปทำงานในเมืองเข้าตรอกซอกซอยแคบๆแต่ถึงจะเล็กยังไงนะครับมันก็ยังเป็นรถ 5 ประตูที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระไว้ด้านหลังและแน่นอนว่าสำหรับใครที่เป็นทาสแมวด้วยดีไซน์ความน่ารักสีสันต้องทำให้รู้สึกหวั่นไหวและใจละลายอย่างแน่นอนผมก็ได้แต่ลุ้นนะครับว่าให้เอามาขายในประเทศไทยไวๆนะครับผมจะได้เมี่ยวกันทั่วประเทศ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเจ้า Ora Good Cat ตัวนี้ครับ <laughs> เป็นแมวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ดีไซน์สวยงามเช่นกันนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้นะครับจะใหญ่กว่า Ora Black Cat เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันที่เยอะกว่าเยอะขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
Ora Good Cat ค่ะ คันนี้ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งวิ่งได้ 500 กิโลค่ะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็มี Intelligent Technology ค่ะ Infotainment ภายในห้องโดยสาร เซ็นเซอร์ 14 จุดรอบคันทำงานร่วมกันกับกล้อง 6 ตัว เช่น อ่านป้ายจราจรอัตโนมัติ ขับมา 120 เจอป้าย 80 รถชะลอความเร็วให้ตามป้ายจราจรค่ะ เจอทางโค้ง จะชะลอความเร็วและเข้าโค้งให้ค่ะ องศาเขาสามารถคำนวณได้เลยค่ะ เจอซอยตัน โดยที่ขับในซอยตันไม่เกิน 50 เมตรค่ะ ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลรถถอยออกมาให้เองเลยค่ะ จิบกาแฟรอได้ มีช่องจอดอัจฉริยะ จอดเทียบข้าง จอดริมถนน หรือว่าจอดเฉียง ช่วยจอดให้เลยโดยอัตโนมัติค่ะ ชิปประมวลผล IQ4 ค่ะ ฉลาดมากๆ หน้าจอด้านใน เดี๋ยวถ้าได้ดูตามวิดีโอนะคะ จะเห็นหน้าจอ 17 นิ้วค่ะ มี Face Recognize ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสเปคสำหรับ Ora Good Cat คันนี้ที่นำมาจากประเทศจีนนะคะ ส่วนในไทยรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไตรมาสที่ 4 ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ฟังเพลินมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าภายในของเจ้า Ora Good Cat ตัวนี้นะครับ สวยงามสะอาดตา และมาพร้อมกับเทคโนโลยีจัดเต็มกับระบบรักษาความปลอดภัยในการขับขี่ ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าใช้มากๆเลยทีเดียว เอาละครับ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าเดินงานอีเวนต์จะพาคุณผู้ชมไปดูงานอะไรอีก อย่าลืมกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ